ครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวผมทำคลิปนี้นะครับ ตอบ เอ่อ ผู้ที่สอบถามเกี่ยวกับ เรื่องมอเตอร์รถโฟล์คลิฟต์นะครับ เขาจะเอาไปทำ รถไฟฟ้านะครับ เขาก็สอบถามผมมา เกี่ยวกับเรื่องการควบคุมหรือ เอ่อ ชนิดมอเตอร์อะไรประมาณนี้ครับ ผมก็จะขออธิบายเท่าที่ผมพอมีความรู้ที่พอจะ นั่นนะครับ เพราะว่ามันก็มีรายละเอียดค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ ก็ มอเตอร์ของรถโฟล์คลิฟต์นะครับ อย่างอันนี้เป็นรถโฟล์คลิฟต์ยืนขับนะครับ ในส่วนของโฟล์คลิฟต์เนี่ยจะมีในส่วนของขับเคลื่อน แล้วก็ มอเตอร์ที่ไปปั่นปั๊มไฮดรอลิกนะครับ เพื่อเอา แรงดันอะไรไปยกนะครับ ไปยกของส่วนมอเตอร์ขับเคลื่อนก็จะ เข้าไป <coughs> เมื่อหมุนแล้วก็จะเอา เข้าไปในเกียร์นะครับ ทดแล้วก็เป็นกำลังในการขับเคลื่อนนะครับ ก็ ถ้าเป็นมอเตอร์ไดร์มอเตอร์ขับเคลื่อนเนี่ย ของรถโฟล์คลิฟต์นะครับ เป็นมอเตอร์ ดี ซี นะครับ ดี ซี สี่สิบแปด โวลต์ อ่า ตัวนี้ก็ประมาณ ห้าถึงหก ห้า เค นะครับ ห้ากิโลวัตต์ นะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ ขับเคลื่อนเขาจะมีอยู่ สี่ ขั้วนะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง แล้วก็ อ่า เอส หนึ่ง เอส สอง นะครับ อ่า อ่า ถ้าเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนเนี่ย เนื่องจากเขาจะต้องเดินหน้าและถอยหลังได้เนี่ย เพราะฉะนั้นก็จะเกี่ยวโยงกับ ความสามารถในการกลับทิศทางนะครับ ก็จะมีชุด contact เดินหน้าและถอยหลังนะครับ ใช้สำหรับในการกลับทิศทาง นะครับ ถ้าเราจะเอาไปเป็น รถไฟฟ้านะครับ ก็ ก็น่าจะ เอาสปาย เอาปลายเนี้ย ขับล้อโดยตรงครับ ยัดเข้าไปที่ล้อโดยตรงนะครับ อืม แล้วก็ไม่มี อ่า แล้วเราก็กลับทิศ ซ้ายขวาหรือเดินหน้าถอยหลัง ได้เลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ ที่ทำกันที่ผมเห็นทำเนี่ยก็ส่วนใหญ่เขาจะใช้มอเตอร์ปั๊มนะครับ มอเตอร์ อ่า มอเตอร์ปั๊มเนี่ยเขาจะมีอยู่สองขั้วนะครับ ก็คือบวกลบ เพื่อที่จะให้มอเตอร์หมุนทางเดียวนะครับ อ่า หมุนทางเดียวแล้วก็เอาไปปั่นปั๊มไฮดรอลิก แต่เมื่อเราจะประยุกต์ไปใช้เป็นรถไฟฟ้าก็นะครับ ใช้สองขั้วนะครับ แล้วก็ให้เขาหมุนทิศทางเดียว แล้วก็เอาไปยัดเข้าห้องเกียร์นะครับ เป็นการหมุนแทนเครื่องยนต์นะครับ แล้วเราก็ทด ทดเกียร์เอา นะครับ แล้วก็ข้อดีของมอเตอร์ปั๊มคือมอเตอร์ปั๊มจะมีกำลังนะครับกำลังค่อน ค่อนข้างที่จะ แรงกว่ามอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับ แต่กล่องที่ใช้ควบคุมก็จะแอมป์สูงกว่า นะครับ สำหรับมอเตอร์ปั๊มแต่ถามว่ามอเตอร์ขับเคลื่อนนี่เราสามารถ เอาไปใช้กับกล่องปั๊มได้ไหมได้ครับถ้าเรา เนี่ยครับเราก็เอา เอ หนึ่ง กับ เอส หนึ่ง เนี่ยอนุกรมกันนะครับแล้วก็จะเหลือสองขั้วนะครับด้านล่างแล้วก็เอาเป็น เอาไปแทนมอเตอร์ปั๊มก็ได้ครับอยู่ที่ว่าเรามีทุนทรัพย์เท่าไหร่หรือว่ามี ทรัพยากรตัวไหนนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็บังคับให้เขาหมุนทางเดียวนะครับ ถ้าเป็นสี่ขั้วเนี่ยเราก็นี่เหมือนของฝรั่งที่เขาทำกันนะครับ ต่อคู่ใดคู่หนึ่งก็ได้ครับแล้วก็จะเหลือสองขั้วสองขั้วนี้เราก็ไปใส่ ผ่านกล่องควบคุมนะครับ ก็ได้เหมือนกัน นะครับ ส่วนความความเร็วของรถก็ขึ้นอยู่กับการทดนะครับการทด กำลัง ส่วนเนื่องจากเขาเป็นมอเตอร์ ดี ซี ใช้แปรงถ่านนะฮะก็ อย่างนี้ฮะคือว่าถ้าเป็นของติดรถเนี่ยโอ้โหใช้ ใช้ทนมากครับถ้าถ้า ไม่ไม่มีอะไรเข้าไปทำให้เสียหายแบบเศษเหล็กหรืออะไรเข้าไปเนี่ย หรือว่าความสกปรกหรืออะไรประมาณนี้ครับโดยถ้ามีการดูแลดีเนี่ยใช้ได้นานมากครับแปรงถ่านที่มากับตัวรถเนี่ย นะครับขณะเขาใช้ในอ่าเป็น <coughs> กำลังสูงหรือความร้อนสูงนะครับ ยกเว้นเราซื้อแปรงถ่านใหม่นะครับที่ว่าไม่ค่อยได้คุณภาพใช้ไปแล้วจะอาร์ค นะครับอย่างนั้นจะมีปัญหามาก ก็ประมาณนี้ครับเกี่ยวกับการที่จะนำรถมอเตอร์ของรถโฟล์คลิฟต์ไป เป็นรถไฟฟ้านะครับแนะนำความเร็วผมว่าคง เจ็ดสิบแปดสิบ มั้งครับ ก็เหมาะกับเอาไปออกแบบในงานการเกษตรรถกระบะเก่าๆอะไรประมาณนี้ครับเอาไปบรรทุกของตามชนบทนะครับ กำลังเขาดีมากครับเป็นของมอเตอร์โฟล์คลิฟต์ ก็ จะประมาณนี้ครับ ส่วนนี้เดี๋ยวผมจะทดลองนะครับ เป็นชุดควบคุมเดินหน้าถอยหลังนะครับโดยกล่องซาปิ ข้อดีของกล่องซาปินี่จะมีเขาจะมีลูกเล่นมี safety ให้เยอะนะครับ ปลอดภัยครับสำหรับการที่เราจะเอาไปออกแบบ ถ้าอย่างเราเหยียบคันเร่งเกินหรือว่าเกิดการช็อตหรืออะไรเงี้ยเขาจะ ไม่สั่งให้ contact ทำงานเลยนะครับเขาจะมีการ safety ที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับถ้าใครจะใช้ ซาปิ หรือว่าถ้าหายากก็เป็น Curtis ก็ได้ครับ Curtis ที่จะมีหลากหลาย นะครับ แล้วมอเตอร์ ของรถกอล์ฟก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับแบบของมอเตอร์รถกอล์ฟเนี่ยจะเป็น แบบ ดี ซี ก็มีแล้วก็แบบ ซับเพกก็มีครับอันนั้นคือเขาจะกลับทิศทางในกล่องนะครับ กลับทิศทางเดินหน้าถอยหลังหรือซ้ายขวาเนี่ยของมอเตอร์เนี่ยภายในกล่องได้เลยนะครับ อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเอามอเตอร์โฟล์คลิฟต์ก่อน นะครับโอเคครับเดี๋ยวจะดูตัวนี้นะครับ นี่เรา เดิน สั่งเดินหน้า contact ตี แล้วก็มีนี่ครับควบคุมด้วย volume ห้า เค อันนี้ครับ อันนี้เป็นจานเบรกครับ จานเบรก ก็ประมาณนี้ครับ ลองเอาไป เป็น <coughs> ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ